ใส่วะ ของสูง แม่พามาหาของสูง
ไม่อยากหาแยก
นี่แม่ ถึงว่ะ
โอ้มันสูงโพด
มันมีใครวะเปีย
ได้ปะ
สองใครวะ
อุ้ยมีอยู่แม่
ฮะ
มีอยู่
เดี๋ยวเราข้างไหนนี่นะที่ไหนมาถึงวะ ไปเรื่อยๆทางนั้น
คุณเลือกให้หน่อย
ฮะ
มันสูงโพดไปสาวมันสั่น
โอ้ยสามสาวผุดน้ำเอาอย่างนั้น พูดไปสามใครสิ
พ่ออยู่
หรือหูจักแหกก็ได้
แหกดี
อยู่หน้าที่เรียกว่า
อันเก้าบ่
บ่เทียบบ่บาดเจ้าบ่
มาติดโต
โอ้ย เนี่ย
ยังไงก็ได้เนาะ
มีหอดลูกสมุนมานำ
มันก็ที่หลอกจริงๆเขาต้องไปหลอกจริงๆเราแง่ข้างหมดแดงไอ้เนี้ยแม่ก็เห็นหูแม่ตายนะมันต้องงามถูก
เดี๋ยว
นี่ห้างใหม่ๆโอ้ยห้างนี้มันใหม่แล้ว
ไหม แม่บ้าง อ๋อแง่ไข่หมดแดงมัน นี่นะ แล้วว่ามันห้างมันเป็นสิ
ข้างซ้าย
โอ้ยกับตาดีหาเบิ่งได้ไหมเนาะ
ห้างมันเหี่ยวหมดแล้ว
มันห้างหยังไงนะ
นี่ได้แม่นี่ต้นนี้บักลายได้นี่
เนี่ย
ไอ้
คุณอ่ะสามห้างคุณอ่ะ
ใส่
โอ้ห้างหน่อยยศ
ตรงห้างเรียงกลางไหม
มีห้างหน่อยๆนะ
ไหนเลยเธอ
ที่ห้างตรงกลางนะห้าง
ใส่แปร
ห้างตรงกลางห้างตรง
กลางนะ
เนี่ย
กลาง
เนี่ย ข้างกลาง
ห้างตรง ห้างตรงกลางมาสั่นคุณนะ
นี่เห็นเนี่ยเธอไม่ได้บ่อยเรื่องโอ้ยข้างเป่าอยู่แต่
ห้างห่างก็สั่นแม่เขาเห็นห้างห่างเลยแม่
ห้างบ่
ไหนข้างหินตัวเส้นสีหล่อข้างเดียว
หากินตามฤดูครับ
มันนั้นมันยนนี่ดิไม่หยัง
อู้หลายครับงูบอกหลายเลย
ไข่ผัก อายก็ถือว่าไข่ผักเลยเอาไปหยัง
เมื่อกี้มันเห็นมันลงตรงหลายอยู่เด้
ข้างนั้นหลอก
ไปแล้วไปผักคือ ยังเลยมาแล้ว
เอ้า
นั่นนี่
เอ๊ะ เจ้าเห็นเฮ้ยแปะ
ใช่แม่
เนี่ยโอ้ยเรามกหม่ำ
อ๋อมันไม่เยอะเลย
มันมีอยู่ว่าใครมันหน่อยจังวะ
ใครหน่อยจะแปะ มันไม่หรอกอันนี้มันก็ไม่ขอไปพังหรอกมันแล้ว
เที่ยวไปเที่ยวไปจ้ะ
ตัวสมบูรณ์ตัวนี้มันบ่
บ่แมน
ไผมาดง
ใครผ่าพี่บอกขึ้นบอกแล้ว
โอ้ไข่มันบ่ใหญ่ไข่มันหน่อย
ใครหน่อยแม่
ไปแต่
แล้วบ่แม่ว่าใช่หรอ
ว่า
บ่ใส่ไอ้
ว่าเราใครนี่
มันกัดไอ้
เดี๋ยวก่อน
ได้ยังเราไม่ได้ให้เรา ลบเงินใครขึ้น แม่ละนั่นแม่แม่ว่าเห็นหงเป็นไล่เลย เอามากับพ่อมาเนาะ
มาอะไร
มาพูดเอาไว้แง่ใครมาแดงนี่
อันนี้แม่
นี่หยัง
การ์ด
ตามเมื่อเช้าเนี่ย
เออสั่งมาไปย่าง
ยอกหมูเมื่อเช้านี่ตามเมื่อเช้าเก็บแต่ว่า
มาจะม้วนแล้ว
นี่จะไปที่คน
ส่วน ออกแป้วเนาะเป็นนักเรียนออกแป้ว ออกแป้วเลย
หาไปหยัง ข้างไข่มดแดง
หานี่ละทางไฟแดงนะ
เนี่ยเป็นหยัง
แม่อันนี้เป็นเหมือนจะเก้าน่ะเขากับเราดิก็ไม่เห็นบอก
นี่เดี๋ยวไปเรื่องโตกันนะ
อืม
โอ้โห
มาคือหลายใช่เนาะ
ไข่มดแดง
<laughs>
มันใหญ่จะคอขาวเลยนะ
โอ้
ว่ายังไป
โหห้ามบางใหญ่ข้างเทิงนี่
มันห่างๆก่อนแม่
อ้าวพวกนี้มาเห็นหยังนี่ ฮะ
มาเบิง
ผู้สาวเห็นหยังผู้สาว
มาเบิง
<laughs>
เบื่อเบิ่งหมาเธอบุญ แต่จะข้างเนาะ
มันมีแต่ห้างห่างไปหมด
ห่างอีหลีเนาะ
ห่างแม่ อู้เรื่องของแม่ว่าห่างนะ
นี่สองห้างพี่
แม่ก็อยู่ถึงอยู่บ่
พี่พัก
บักไงแม่
พูดถึง ไม่ก็กูคือเท่าไหร่ไปย่างนั่นน่ะไปบางคนน่ะแต่เขามีคนน่ะ เนาะไม่ก็สูงบ่อนห้างมันก็สูงไปเรื่อยๆ นั่นคนน่ะแต่เขาแบบคน เดี๋ยวก็ไปเอาหน้าคนนี้ฟ้องกัน บ่มีไหนที่บ่มี
คุณเดชต้นไม่หอยเอาต้นเต็มอยู่แม่พูดแม่พูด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 ต้นพูดหอยต้นต้นพูด
บ่จะขาเนี่ย เฮ้ มันก็ตาดีแท้
ต้นนะหอยต้นห้างสองห้างใหม่เลย
สี่ไปที่ไปเดือนเนาะ
เปลี่ยน
เฮ้
นั่นแม่พูดหนูบักลายทั้งแม่นี่ แม่ถึงท่านเท่ากันเหรอ ท่านแม่แม่ท่านแม่พูดนะ
มันมีแต่ห้างเหี่ยวๆ
หาแม่กระเบื้องนี่แม่อุ้ยน้ำแม่
<laughs>
โอ้ย มันของคนมันบานแล้วก็ขึ้นเลย
นั่นน่ะแม่ลูกเขียวนี่
เออห้องหลายอยู่ ก็จะมีใครบ่ดอก
ใช่บ่ทันละเนาะ
โอ๊ย
แม่นบ่
ไม่ต้องแย่อยู่ เออยังปัก
คุณกินแล้วมันอ่อนตัวอยู่ เห็นบ่ ค่ะ
อุ้ยไข่หลายไข่หลายไข่หลายย้ำไปทางซ้ายอีกนะ
ใส่ทางไหนวะ โอ้ยออกไปแล้ว
เหี่ยวหมด
โอ้จำหน้าถึงเลย โอ้ยมันเป็นข้างหน่อยถึงแต่ใส่
อืม
โอ้ยจริงๆ โอ้ยบอกไปเขาไปอยู่เนาะเดี๋ยวไปเนาะ โอ้เนี่ย
แน่น นั่นแล้วเสด็จแม่
โอ้ให้จะตาตะป่วยเด้อ เสียแล้วตาแต่ยังไข่อยู่ที่พ่อได้กิน
ไปยัง
ไม่ได้ไปขายดอก
ช่วงนี้มดแดงเริ่มออกไข่แล้ว หาเลาะป่า
มันอันนั้นคือดอก
ผากมันหรือเปล่า
มันอันนั้นคือไม่ใช่ผาเลย
โอ้มีแต่ไข่น้อย
มันท่านตกค่ะฝนมันตกหมู่บ้าน
ฝนเริ่มตกมดแดงเริ่มออกไข่
มาเร็ว
ไปยัง หนุ่มข้อคนได้หมดก็ได้
แม่อย่าพึ่งแม่อย่าพึ่งอะบักเลยแมว
เนี่ย
บักเลยแมวควัน
น้ำตาปลาหมดเลย
ว้าขาแดงเบิดแน่นอนเลย อะไรอยู่อ่ะ แม่บ่แดง
ยากเนาะหากินยากบ่ได้แม่ว่าอยากให้กิน
เป็นคือมันทางเก่าเขานั่นเอาเขาก็เห็นแต่แดงๆให้
เพราะ หมุน
แล้วข้างยังไงข้างนึงอะ
ไข่มัน
ยังไงเขาไม่เคยได้ดอกแม่เขาได้แต่ข้างน้อยๆ
เม็ดน้อยๆหนึ่ง
ที่จำไม่ได้บอกข้างน้อยๆ
พอข้างใหญ่ๆจะข้างแม่เนาะ
เอาพวกไปตั้งบีบ
น้องบีแล้วอยู่กกน้องบีกับมีเห็นมีเลยก็อยู่
โอ้ย ข้างไงเดี๋ยวก็นี่แม่
คือมันใหญ่ดอก
พูดอะ
โอ้ยมันใหญ่ค่ะกับต้นนั้น
อิหยัง
เขาจังบีนี่
คือหยัง
มันอยู่นี่ตะกี้ข้างหมดแดง
โอ้บักตังบี้เขาจักบอก
บักตังบี้
นี่เด้
ไม่บ่ข้างมัน
บัว
เขามีเขาก็ลงมาสิ
บักตังบี้บ่ คือหยัง
ไปหน้าเขา
แม่คืออย่างบักตังบี้แม่
ตังบีนี่หมาตังบี
คนไทยเขาไม่รู้จัก น่าจะบักตังบี้ป่ะ
บ่ฮู้จัก บักตังบี้
บักแดงมันเข้าหัว
ไม่เคยเกิดน้ำเพื่อเดี๋ยวว่า
คนงาม
น้ำมีแล้ว
คนงามมันแค่ไข่มดแดง
ฝุ่นคนงามไปนะแม่แล้วฝุ่นนะหอย หอย โอ้ย เหี่ยวไปแล้วว่าสุดใส่หอยมันก็ได้
แต่ว่าเป็นที่กันนะตัว
นักยังนักได้หรอ
นัก
<laughs> นักไม่สาว มีบ่
ไปกินนักแม่มันบอกให้มันหน่อยไม่หนา
มีแต่ไข่น้อยๆเนาะ
ไม่ผากมันเธอ
แม่นมีเหรอ
ทำไมมันไม่มี
เห็นอยู่ มันเห็นอยู่
มันมีป่ะ
โอ้มันมีหลายห้างอยู่
มันต้องแบบให้แบบท่าแบบซูมไง
มันสู้ได้อยู่
เอาไปเบิ่งสิลูก
เอามันซูมอย่างนี้เหรอ
เอาหลง ย่างไกลค่ะ ย่างเสียไปหาเขาขึ้นนั่น
หอยว่ายังหอย ฮะหอย
ที่กับมาน้ำคน เรือจ้าว่าบวก ว่าบวก
หยอกหมาอยู่หั่นล่ะเร็ว
ฮะ
นี่บวก
บอกว่าสักสิทธิ์ ฝุ่นฟันเห็นตะโกผมพูนเอาแม่ไปตัดได้เหรอแม่แม่ว่าหาว่าจุดหีบ
หึ
โอ้ผมไม่มีแล้วเขาจะตัดทิ้งแล้ว
เนาะลูกว่าไม่ชอบไหม
อันบัวงานโคตรเข้มใช่ไหม
ได้บ่ถ้วยบ่น้อนี่
สวยไหม
ใจเฮ็ดยังไงก็ให้เก่าๆไม่ใช่
อ๋อมันไม่เข้าของแม่เนาะ แม่เหรอพูดไปพ่อไปใส่
แดดมาอยู่ข้านะ
ก็เป็นนักตัวให้
มาอีแล้วบ่ มาอีแล้วบ่แม่
เขาคนแย่ตัว
มันก็ยังรัวอย่างนั้น <laughs> โอ้มีแต่แม่มัน
ไข่ต้นนี้
ใครบอก
ไข่หน่อย
ไลฟ์สดกัน ไลฟ์สดกัน
คือว่าจะมาแย่ไข่มดแดง
แง่แง่แง่
นั่น
โอ้สีสวยงามเลย
นางเอก พานางเอกมา หาแย่ไข่มดแดงในป่า
แง่ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
แดง เป็นนางเอกแม่นบ่ แต่ว่า
<laughs> ก่อยแม่มันนั่นแหละ ก่อยสม
ไข่มดแดง แม่ เดี๋ยวไปยางมานะปั๊บขา เดี๋ยวยางไปบอกไปเรียนของมัน ก็ไป สวนข้าง
ใส่แม่ห้างมดแดง
ห้างที่ห้องมันห้างอีกของมันที่กดข้างหน้าไปของ
ที่ตะโขกตำปลา
อะไรทางเขา เขามาแย่ก่อนหรอบ่
เอาคนแก่ไม่ยาก กันนี่เลยเด้อ ขับโคก ทุกคนทุกเสียง
ในห้างนี่แหละเต็มถ้วยเลย
เอาขึ้นยุ่มไปจังซี่บัด
<laughs>
เอาออกก็ได้มาที่นี่
ยางถ้าเขายางผิดตัว
จะเที่ยงเลยพอ ไม่ใช่เหรอเข้าไข่ที่เราอยู่นั่น เฮ็ดกูดอกไม้
ย่ำเห็ดนี่มีเห็ดบ่แม่
มีเฮ็ดกูแอลเราแปลเนาะ
ในป่านี่
ที่กูย่างเฮ็ดไข่โอ้เฮ็ดได้อ่ะเฮ็ดได้แม่นเด้อ
ป่าอยู่ข้ามีเห็ดขมอยู่
มันบ่มี
แม่พูดแม่ห้างใหญ่ๆผุ่นบักไงเลยแม่งเทิงผุ่นน่ะ
บ่มีว่ะเขาเที่ยว
มันคนเอาแล้วบ่
มันเป็นห้องไข่ที่ห้องเปล่าไปห้าไปบ้านคนไป
ปุ่นในห้างใหญ่ๆข้างในปุ่นแม่
เฮ้ย
ข้างในปุ่นห้างสุดๆปุ่น
ไม่แบบ แต่ไปข้างบน เป็นคนมันแง่ดอกข้างนั้น
แม่นบ่รู้แฟนทักคน นี่ไง ว่า
ไม่
เนาะ
หมดหมดตกแต่หัว
ว่าหัวแม่บ่ได้เบิ่งเนี่ย
อ่ะ
โอ้ยบ่แม่นดอกแม่ว่ามันหรอก
นั่นแหละ
มันมีห้างหนึ่งได้แม่ห้างบางใหญ่หนึ่งน่ะ
เดี๋ยวมันมีอดปล่อยเสีย
ไอ้บ้างนั่นนั่นนะ แม่ยังไง
ห้างมันน้อย
โอ้ยคนแง่แล้ว
ห้างเทิงปุ่นห้างบางใหญ่หนึ่ง
นั่นละมีต้นนี้เป้าอย่าเป้าหมดเนี่ย นั่น
ก็ยังแบบ
คนแง่แล้วแกมันไปทางแง่มัน
หยังห้าง
ที่จะเข้าไปในมึงก็เบิ่งน้ำอยู่
มัน ห้างเขาบ่ได้
ไปบ่ได้ไปอย่าออกไปไม่ได้เอาดอกไป
นี่ห้างนี่ห้างใหม่ๆเลยเนี่ยให้ต้นยูคานี่
ถึงบ่เนาะ
ถึง ข้างนี้ถ้วยหนึ่งเลย
บ่เอาหลายดอกไปกินแรง เบาแท้
หึ บ่มีน้ำหนักเลยบ่โอ้ยมีแต่แม่มัน ไข่หน่อย
โอ้มันต้มปลาเนาะ นี่บ่แปร นี่บ่
ไป
แปรหลายๆบ่
บ่ได้ตัวยางเบิ่งซื่อๆเนาะบ่เก็บ มาแม่
โอ้เป็นไง คือเป็นเล็ดตัวเดียว
มา
ปลูกยังกินยังนี่นะ
กินยาหรือเปล่า
นี่นะแปร มามามึงนะมามา
กินยาหรือกินอ้อย
งัวพื้นมั้งเขา
อ๋อมันว่าเดี๋ยวนี้
ตัวละแค่บ่มีแรงของกันน่ะ
มันไปกูเดี๋ยวหุ่นมันเต็มหุ่นเจ๊ แม่ก็บอกนี่เด็กก็มาแย่กันนี่ ฮะ ไปไว้กันเถอะ
หึ
ไปไว้กัน
ไป
โอ้ทางหมดไงคุณนะ
สารมันบ่ถึง
นี่เด้บุ้งนี่เด้แม่บักกะตัวเก่าแม่แม่ นี่เด้คุณนายบุ้งนี่
ปล่อย ปล่อยไว้
แม่เขากินให้หยัง
ปล่อยไว้คือเก่า ปล่อยไว้คือเก่า
บ่มีห้างบ่บ่นี่นะแม่จะเป็นหยังเนาะ
มันมีแต่แม่มัน
เนี่ย
นี่มันก่อยปลาดุกบ่ <laughs> มันใส่ก่อยป้าบ่
นี่กล้วยปานให้ปลานิ่นตามตัวบอกไง มีบ่แปร ปล่อยเด้ ปล่อยบ่นาย
ปล่อยเลยบ่มีบ่มีบ่มี
เนาะ เดี๋ยวไปละ
เฮ็ดหยังอยู่หัน ลงมา เมื่อนี้จากดินี่ อยู่นี่บ่
เบิ่งเปียงมันเท่าเลยเบิ่งมัน
แม่น
เบิ่งไป ท่านเห็นแม่บ่ได้มาตั้งเกียร์ตะโดดตะปูมันแล้ว
บ่
นี่ก็แม่นบ่
แม่นี่มันขึ้นเท่ากับข้าว คือได้ที่เกิด
เอาบักตุ้มมันน่ะตุ้มสุกไปบักตุ้ม
เอาไปยังบักซุ่ม
ปลาบักตุ้มหลายครับ
โอ้ยนั่นสูงกว่าต้นเมีย
มันมีหน่วยบ่ไปต้มกินน้ำแซ่บๆนึง
นั่นเด้
ไปไม่อาจเอาถิ่มนั่นน่ะมาถึงไปยัง
บักตุ้มเฮาบ่นี่
เออบักตุ้มเฮาไปเอา
ปลามัน อันนี้คือมันหยังเกาะมัน4 นาทีบ่
แม่มานั่งเนี่ยมาหาที่ อันนี้มันหยัง มันสำปะหลังเหรอเธอ
แม่น ให้มันพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย มาฟังทางนี้
มองเฮ็ดเวียก
มองเฮ็ดเวียก ปลาบักตุ่มหลายครับ เขาบ่ซื้อบ่เขาบ่เก็บไปขายแน่ มีคนซื้ออยู่เด้
ว่า ไอ้นั่นแม่มดแดง
มันคือดกแท้ ป๊อด
หยิบไปไหมอาจจะเอาอย่างมากัน
แม่บักตุ้มปลาบักตุ้มบานบักตุ้มปลาบ่
บ้านเนี่ย บักตูมนี่นะเธอ